ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะ ผมขอโทษนะครับที่ลงคลิปช้านะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมโดนแบนเว็บแล้วผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะโดนแบนเว็บเหมือนผม ซึ่งผมโดนไปหนึ่งวัน แล้ววันนี้เพิ่งได้มาอัดคลิปเนาะใครที่โดนเหมือนผมก็อย่าลืมฝากเม้นต์ให้ด้วยนะครับว่าโดนกันเยอะขนาดไหนเนาะเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้เนาะ สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้หรือยังไม่หรือว่าคนที่เล่นแล้ว แต่ว่ายังไม่มีความรู้เรื่องบอสหรือว่าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ในเกมนี้นะครับ มาดูกันได้เลยครับผม อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ บอสเกมนี้มี สาม ระดับก็คือ low medium แล้วก็ high นะครับสองนะครับเป็นบอสที่เลือดตามจำนวนผู้คนที่เข้ามา เช่นคนเยอะก็จะแบบ เลือดเยอะ นะครับ สามนะครับไม่ใช่ว่าจะตีตอนไหนก็ได้นะครับผมนะก็คือแบบ มันจะขึ้นให้เรา attack นะครับ ส่วนเรื่องที่สี่เลยนะครับ ก็คือมันจะไม่ตีเป็น true damage true damage คืออะไร true damage ก็คือ damage ที่เราสร้างแบบนี้นะครับ เห็นปะสี่ billion นะครับไปตีอันนี้ จะขึ้น damage แค่ห้าไม่ว่าคาถาไหน damage เราเท่าไหร่นะครับมันก็จะเท่ากันนะผมเปลี่ยนเป็นไฟอะไฟผมนี่ stat น้อย ตีไป เห็นปะตีแค่ร้อยนะครับมันก็จะตีห้าเท่ากันเห็นปะทุกคน นะครับ บอสเราก็จะตีเข้าเราเข้าเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับเป็นตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะไม่ไม่ตีไม่ตีเป็น true damage นะครับแล้วยิ่งเราเลือดเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งโดนตีเยอะเพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับประมาณนี้ ถ้าเรื่องเทคนิคหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวไปรับชมเนื้อหาจริงๆกันได้เลยนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์ก็ไปรับชมคลิปเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Sorcerer Fighting Simulator เหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้นะครับผมนะ ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มเพชรแล้วก็วิธีการตีบอสเทคนิคการตีบอสทุกตัวเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำ อี พี ต่อๆไปหรือทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ
And I've been silent for too long. I've been quiet for too long.
โอเคครับผมก็สำหรับบอสตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นบอสปูเนาะ อ่าเป็นระดับ low นะครับเป็นระดับที่ง่ายที่สุดเลยนะครับผมนะโอเค เข้าไปก็ต้องรอนะครับผมนะ ทุกคนครับบอสจะเกิดแล้วเนาะอีกห้าวินะครับผมนะ อ่าพลังที่ผมใช้นะครับเป็นพลังอของเจ้าไลออดนะครับเป็น skill ที่ผมคิดว่าโอเคสุดแล้วสำหรับผมนะสำหรับใครผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมอันนี้ดีสุดแล้วนะครับ นี่ครับผมตายครับไง โซโล่แบบชิวๆครับทุกคนคือมันง่ายมากๆเลยเนาะ ก็ สำหรับเทคนิคนะครับผมนะก็ไปรับชมเทคนิคกันได้เลยครับผม โอเคครับผมสำหรับบอสนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะสามารถตีได้ตลอดเวลาหนึ่งเลยครับ skill มันก็คือ skill โซ่นะครับแล้วก็ skill ที่สองเป็น skill ทุบพื้นนะครับผมนะค่อนข้างที่จะ damage แรงเลยนะครับผมนะแนะนำให้เป็น skill ระยะไกลเพราะถ้าเป็น skill ระยะใกล้เหมือนของผมนะครับก็จะเลือดเหลือน้อยมากๆสายที่ผมแนะนำก็จะมีพลาสมาน้ำแล้วก็ไฟนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมมาถึงบอสตัวที่สองกันแล้วนะครับผมนะ อ่าเจ้าตัวนี้นะครับชื่อว่า Bonsai boy นะครับเป็นเจ้าตัวไม้เนาะซึ่งผมคิดว่าตัวเนี้ยตีค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ยากพอสมควรนะครับก็ตีไม่ไม่แรงมากนะครับก็ไปดูกันเลย โอเคครับผมบอสตัวนี้ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการตีบอสตัวที่สองกันเลยไปโอเคครับผมเป็นตัวที่สองนะครับเป็นตัวต้นไม้นะครับเป็นระดับกลางนะครับผมระดับ medium โอเคครับมันจะมีสอง skill skill แรกเป็น skill ผ่าไม้อย่างนี้เลยนะครับผมนะระยะค่อนข้างไกลนะครับอย่าไปโดนนะส่วน skill ที่สองเป็น skill ทุบระยะใกล้นะครับก็ไม่อันตรายมากส่วน skill ที่สามนะครับเป็นจุดสังเกตถ้าเราก่อนเราจะตีได้มันจะใช้ skill นี้นะครับผมนะ คือถ้ามันใช้ skill นี้นับเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมนะเราสามารถเข้าไปตีได้โดยรับ damage น้อยที่สุดนะครับผมนะผมได้ทำการสำรวจมาแล้วนะครับเอ่อสี่รอบเนี่ยกำลังดีเลยนะครับนะ แล้วก็ถ้ามันให้หมด attack แล้วเนี่ยเราก็หยุดตีมันได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับผมมาถึงบอสตัวที่สามกันแล้วนะครับเป็นระดับยากที่สุดนะครับแต่ว่าสำหรับตัวนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นบอสที่ไม่ได้ยากสักทีเดียวนะครับง่ายกว่าตัวนี้นะครับใช้เวลาน้อยกว่าด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าผมจะตีบอสนานขนาดไหน
Come a little closer, babe. Send your cosmic love in my way. No, no, I don't need an extra.
โอเคผมบอสตายแล้วเนาะโอ้โหตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะครับผมนะโอเคครับ ผมนะก็ตีเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสำหรับเทคนิคตัวที่สามนะครับผมนะก็ไปดูกันได้เลยครับ มาถึงบอสตัวที่สามกันแล้วนะครับผมนะ skill แรกของบอสตัวที่สามเป็น skill ตีนะครับนะแล้วก็ skill สองเป็น skill ยิงนะครับยิงมา damage ก็ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับก่อนที่จะตีนะครับมันจะใช้ skill นี้นะครับ อ่าพอใช้ skill นี้เสร็จก็จะเป็นลูกมาให้ตีนะครับผมนะ ก็ตีกันไปแล้วก็จะตีบอสได้ครับผมนะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคการตีบอสต่างๆที่ผมได้แนะนำกันไปนะครับ ส่วนเพชรสามารถเอามาทำอะไรได้นะครับผมนะ วันนี้ผมมีคำตอบให้ทุกๆคนแล้วนะครับ ก็คือเพชรนะครับสามารถเอามาสุ่ม skin ได้ตรงนี้เลย นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้สักดูดูสัก skin หนึ่งแล้วกันนะครับ ซื้อไปเลยพันห้าร้อยเพชรนะครับ สุ่มไป อุ้ยได้ skin สีแดงครับทุกคน โอ้โหของ rare นะเนี่ย นี่ครับ ถ้าทุกคนนะครับได้ skin ที่พอใจแล้วหรือว่ายังไงนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด skin แล้วก็ไปที่ ที่เราสุ่มมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดวิวแล้วก็กด equip ไปเลยครับผม นี่เราก็จะมาแล้วเนาะ แต่ถ้าใครได้ซ้ำนะครับ ผมก็สามารถกด sell ได้เหมือนกัน นี่นะครับ ถ้าใครไม่อยากสุ่ม skin นะครับ ก็สามารถมาสุ่ม stand ตรงนี้ได้ เหมือน stand ที่ผมใช้นะครับ Spirit เนาะ ที่เหมือนที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะ ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ส่วน stand ของผมนะครับนะ ก็เป็นเจ้ายูสลานะครับ เป็นธาตุเดียวกับที่ผมใช้อยู่เลยเนาะ นี่นะครับ ก็สามารถสุ่มได้ก็สุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอ้ ได้โอเอเวมมานะครับผมนะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวฮิวนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ลงดันดีเหมือนกัน โอเคครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะ ถ้าอยากให้มี อี พี ต่อๆไป คลิปนี้ผมขอสักห้าไลค์แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ